สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เหมือนที่ผมทำเป็นสตอรี่ไปแล้วนะครับ คือเกริ่นๆไปแล้วบ้างคือ อันนี้เป็นผมจะมานำมาถอดพิมพ์ให้ชมนะครับ โดยใช้เป็นการสาธิต แต่ว่าใช้เป็นดินน้ำมันนะครับผม ก็ที่จริงเนี่ยเขาจะมีตัวเป็นคล้ายๆซิลิโคนนะ คือ2ตัวผสมกัน แต่ว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะ คือถ้าเราใช้ผสมกันเสร็จใช่ไหมครับ แล้วเราเอามาถอดพิมพ์พระเนี่ย เราทิ้งไว้เนี่ย แล้ว สักระยะหนึ่งเนี่ย ประมาณ5นาทีเนี่ย คือไอ้ตัวนี้มันจะแข็งเลยนะ คือเราสามารถ ถอดได้รวดเร็ว แต่ว่าอันนี้ผมนำมาสาธิตนะ ที่ผมเคยเห็นที่เขาใช้กันนะครับ เขาเรียกว่าตัวถอดพิมพ์พระ แต่นั้นไม่ได้บ่งบอกว่า ผมไม่ได้บอกว่าคนที่ใช้ตัวนั้นคือทำพระเก๊อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ บางทีเนี่ยคือเป็นเหรียญที่ ครูบาอาจารย์ท่านทำแล้วมันเกิดการไม่พอหรือว่าแบบ มันไม่พอต่อความต้องการ แต่ว่าแม่พิมพ์หรือว่าบล็อกอะไรพวกนั้นได้ทำลายไปแล้วนะ เขาก็นำเอาเหรียญนะมาทำเสริม คือ ถูกต้องตามไอ้นี่นะ แต่ว่าพูดถึงไอ้คนที่ หัวหมอเขาก็มีการนำเอาไปไอ้นี่นะครับ คือนำเอาไป ทำในทางที่ ไม่ถูกไม่ควรนะครับ ก็คือไปทำเป็นพระเก๊เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา สาธิตนะครับ สาธิต คร่าวๆเบื้องต้นนะว่าประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ครับผมก็ เริ่มแรกผมจะ เริ่มถอดซิลิโคนนะ ก็คือปอถอดซิลิโคนแต่ว่าดินน้ำมันแหละจากด้านหน้าก่อนนะครับ เขาก็จะประมาณนี้นะ คือเขาจะพยายามกดทีเดียวให้มันลงไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ากดแบบเป็นขยึกขยึกนะครับ คือถ้าเป็นกดแบบเป็นขยึกเนี่ยคือ มันจะ ง่ายต่อการสังเกตเนาะ ง่ายต่อการสังเกตคือ ตามเส้นตามอะไรของพระมันจะ มีขึ้นให้เราเห็นนะครับ มีขึ้นให้เราเห็น แต่นี่คือผม กดทีเดียวแล้วก็ตามขอบตามอะไรของเหรียญนะก็มีการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้นี่ อันนี้ไม่ซีเรียสเนาะ เพราะว่าเราทำเป็นคร่าวๆให้ชมนะครับ ก็พระเก๊เนี่ยเขาก็จะมีการถอดแบบนี้มาตั้งแต่เนิ่นนานสมัยก่อนเขาก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ผมว่าน้อยมากที่จะ เอา มาแกะแม่พิมพ์ใหม่เลยอย่างเงี้ย เพราะว่ามันยากแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนนะครับ แต่ว่าเขาจะมีการถอดแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ อย่างตำหนิอะไรพวกนี้คือเขาก็จะมีการ แกะนะครับคือแก้ไข แกะถอดแม่พิมพ์เสร็จมีการหล่อมีการปั๊มอะไรขึ้นมาเสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นเหรียญอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ มีการมาแต่งพิมพ์คือในแม่บล็อกนะครับ ในแม่บล็อก ในกรณีที่เหรียญแพงๆเนี่ยเขามีการมาแต่งพิมพ์นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า พระ ประมาณ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเหรียญนารายณ์ออกศึกนะครับ ของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือปี16เนี่ย มีหลายเวอร์ชั่นนะครับ ในการ ไอ้เนี่ย ทำเก๊ออกมามีหลายเวอร์ชั่นมากนะครับ มีหลายเวอร์ชั่น คือเหมือนเขาแบบค่อยๆปรับ พัฒนานะครับเหมือนเขาปรับแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนตำหนิอะไรพวกนี้มันเกือบจะมีหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าขาดความคมชัดแล้วก็ เส้นสายความผิวไหวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวตัดร่องตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับฟันตัดเนี่ยมันจะยังทำไม่ได้นะครับแต่อนาคตนี่ไม่แน่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ เทคโนโลยีมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเนาะอันนี้คือผมถอดเสร็จแล้วนะด้านหน้าเดี๋ยวผมจะให้ชมใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมขอถอดด้านหลัง สักครู่นะครับ เหมือน มีเก๊เขาเรียกว่าเก๊หลายฝีมืออ่ะคือเหมือนของ หลวงพ่อพรหมเนี่ย นะครับ แต่ช่วงนี้เห็นเงียบๆนะ ในส่วนของพระเก๊นะแต่ว่ากระแสความต้องการของ ลูกศิษย์ลูกหาก็ยัง เหมือนเดิมนะครับ นี่ผมจะกดด้านหลังนะครับผมจะกดด้านหลังเนาะกดปื้ดลงไปอย่างนี้เลยนะ ครับ นะครับผมนี่ ไม่ซีเรียสเพราะว่าเรามันคือการสาธิตเนาะ อันนี้คือการสาธิต จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือผมจะถอดด้านหลังเนาะผมจะถอดด้านหลัง จะถอดด้านหลังแล้วเดี๋ยวเรามาชม เส้นสายลายยันด้านในของการแกะนะของการถอดแม่พิมพ์เนาะแล้วก็ บนเหรียญว่ามันจะมีเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นะเดี๋ยวผม หาอะไรแกะก่อน นะครับคือการทำพระเก๊ของคนที่เขาหัวหมอมันมีมาอย่างเนิ่นนานแล้วนะครับ มีมานานมากแล้วนะครับ ผมจะขออนุญาตแกะตรงด้านข้างนี้แล้วกันนะครับงัดเอาเหรียญออกเนาะ นะครับ นี่ด้านหลังก็จะได้ประมาณนี้นะ ด้านหลังก็จะได้ประมาณนี้ นี่เป็นด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญ อันนี้เป็นรอยที่ผมงัดเอาเหรียญออกมานะครับ สังเกตดูนะครับ บางจุดเนี่ยอย่างแถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้นะ คือฟันตัดก็คือติดมาด้วยนะครับ แต่ว่าฟันตัดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถอดพิมพ์ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าการตัดแต่ละครั้งต้อง <coughs> แม้กระทั่งเหรียญเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ ถ้าฟันตัดมันไม่คมเนี่ยเขาก็ยังต้องรับนะ มันไม่สามารถที่จะถอดพิมพ์ออกมาได้ นะครับ แต่ สมองของคนเราเนาะ อนาคตมันไม่แน่นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตไปนะ แต่ปัจจุบันนี้มันผมมองว่ามันยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ นี่คือเหรียญแท้ นี่คือเหรียญแท้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญแท้ อันนี้คือถอดพิมพ์ โดยดินน้ำมันนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะให้ชม แบบใกล้ๆนะ ผมจะให้ชมนะ การถอดแม่พิมพ์ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วขั้นตอนการเอาไปทำเนี่ยว่าเป็นเหรียญออกมาได้ยังไง คือเขาก็จะมี สมมติว่านี่เป็นตัวซิลิโคนที่เขาใช้ทำแข็งกันแล้วเนาะ ก็จะมี การถอดพิมพ์โดยใช้ ปูนปลาสเตอร์ หรือว่า คือทางช่างอ่ะเขามีอยู่แล้วแต่ผมไม่รู้หรอกนะครับ คือเขาจะเทลงไปอีกทีหนึ่งแล้วให้รอให้แห้ง แห้งเสร็จเขาก็จะเอาแม่พิมพ์ตัวนี้ออก แล้วรูปบนเหรียญเนี่ยจากที่เป็นหลุมใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นแบบหลุมนะ ก็จะกลายเป็นแบบนูนขึ้นมาอยู่ในแท่งที่เราไปเทก็คือ จะคล้ายๆเป็นเหรียญอย่างนี้ออกมานะครับ แล้วเขาก็เอาเหรียญไอ้เนี่ยแหละ ไอ้ตัวที่ เรามาเทเข้าไป ออกไป สมมติเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ใช่ไหมครับ เขาก็จะเอาเหรียญตัวนั้นอะ มา เติมแต่งในแม่พิมพ์แกะให้มันได้ ตามที่เขาว่านี่นะครับ ตามที่เขาตำหนิที่เขาเล่นๆกันนะครับ มันสามารถทำได้นะครับ บนเหล็กไอ้บนเหล็กเปียกนะ บนเหล็กเปียกที่เขาใช้แกะแม่พิมพ์พระนะครับ ในกรณีที่พระองค์นั้นต้องแพงจริงๆนะ ไม่ใช่ว่า องค์ละ 3-4 พันอะไรเงี้ย มันไม่คุ้มค่ากับค่าเสียเวลาเขานะ อย่างของหลวงพ่อพรหมเนี่ย อย่างเหรียญนารายณ์ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ คือ เขามีหลายเวอร์ชันมาก มี ไม่ต่ำกว่า3อ่ะนะครับ 3-4 เวอร์ชันเลยคือ ปีนี้เนี่ย สมมติว่าปีนี้เขาทำมาได้ประมาณนี้ พออีกสักระยะหนึ่ง สมมติอันนี้มีครบละ4แต่มันยังขาดประมาณ3อะไรเงี้ยปีต่อไปเนี่ยหรือว่าเวอร์ชั่นตัวใหม่ที่ออกมามันก็จะมีครบขึ้น แล้วสมมติไอ้ตัวนี้มันยังขาดตำหนิตรงนี้ตรงนี้เนี่ยพอออกมาใหม่ ตัวนี้มันก็ยังเป็นไอ้ตัวเก่าแล้วมันก็จะมีเพิ่มขึ้นไปอีกเงี้ยคือเหมือนเขา เท่าที่ผมคาดเดาเนี่ยคือเหมือนเขาแบบแกะมาจากตัวเก่าแล้วก็ พอมันไม่ตรงมากเนี่ยเขาก็มาแกะเพิ่มคือเหมือนแก้ไขแม่พิมพ์ นะครับ เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะครับ ขออนุญาตปรับกล้องครับผม อันนี้จะเป็นด้านหน้า แม่พิมพ์ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ความชัด เดี๋ยวผมขอปรับแสงไฟแป๊บนึงนะ ความคมชัดของแม่พิมพ์เนี่ยจะไม่ค่อยมี นะครับ จะไม่ค่อยมีตัวหนังสือก็จะกลับด้านเพราะว่าตอนนี้คือเป็นแม่พิมพ์หลุมนะ เป็นหลุมนะครับมันไม่ได้นูนนะครับเพราะว่าผมถอดมาจากเหรียญ นิ้วก็จะไม่ค่อยชัดเห็นไหมครับแต่นี้มันขึ้นอยู่กับดินน้ำมันอ่ะมันนิ่มด้วยนะครับถ้ามันนิ่มจัดเนี่ยมันจะรายละเอียดเนี่ยจะติดชัดกว่านี้ แต่นี่ไม่ค่อยนิ่มเนาะ แต่ว่าสาธิตให้ชมเฉยๆนะครับอันนี้เป็นโค้ดเห็นไหมครับ โค้ดนี่ติดทั้งหมดนะครับโค้ดติดทั้งหมดนะครับ360องศาติดทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็สังเกตดูบัว เดี๋ยวผมจะให้ชม ดูจากใบหน้าขององค์พระนะครับดูจากใบหน้าขององค์พระ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญแท้ให้ชม เหรียญที่ก่อนจะถอดแม่พิมพ์ นี่ใบหน้าจะเป็นแบบนี้ ใบหน้า เม็ดพระเกศเนาะเม็ดเส้นผม หู ดวงตา ดวงตาบนเหรียญนี่เป็นเม็ดเลยนะครับเป็นเม็ดเลยนะ เดี๋ยวมาชมที่ถอด เห็นไหมครับ มันจะมีความต่างกันอยู่นิดนึงแต่ว่า ผมมองว่าถ้าเราใช้วัสดุในการถอดที่มันโอเคกว่านี้ผมว่ามันติดชัดกว่านี้แน่นอน นะครับ นี่ เม็ดอันนี้ดวงตาไม่ค่อยติด เส้นกระโหนกลงมานิ้วผมจะให้ชมนิ้ว เห็นไหมครับ นิ้วองค์พระจะคมชัดกว่า แต่นิ้วบนที่เราถอดไปเนี่ย จะไม่ค่อยชัดอันนี้เป็นโค้ดเดี๋ยวให้ชมโค้ดเลยนะครับ บางคนบอกว่าโค้ดมันสามารถเก๊ได้ คดมันติดนะแต่มันไม่ได้คมนะครับ คดนี่ผมมองว่าเป็นเรื่องง่ายมากนะครับถ้า เราเคยเห็นองค์จริงนะเราจำได้นะครับ คดเขาจะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ไม่ใช่คดหล่อนะคดตอกทีหลัง คดจะคมๆแล้วก็ เม็ดไข่ปลา ตามเหรียญแล้วก็ดอกบัวด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ชม นี่เป็นตรง เม็ดไข่ปลาเนาะแล้วก็ดอกบัวเห็นไหมครับ เส้นเขามันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นะครับ ผมมองว่าถ้าเอาปูนปลาสเตอร์หล่อมันก็น่าจะ เห็นภาพออกมาชัดกว่านี้นะแต่ว่า เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปนะผมอาจจะทำองค์อื่น เดี๋ยวต้องหาซื้อปูนปลาสเตอร์มานะครับ ผมไม่ได้เตรียมไว้ด้วยเนาะ เราจะจำลอง การถอดพิมพ์ ของพระเก๊นะครับ เส้นบนเหรียญมีหรือเปล่านะเดี๋ยวลองส่องดู เส้นบนเหรียญไม่มีนะครับไม่มี แต่ว่าบนเหรียญจะมีเม็ดติ่งๆอยู่ ตรงนี้นะครับ ตรงหู ด้านขวาองค์พระ เดี๋ยวเรามาชมในที่เราถอดกันจะติดไหมนะครับ ติดนะแต่ว่ามันไม่คมนะครับ ติดนิดนึงนะ เดี๋ยวต้องส่อง ประมาณนี้ ติดอยู่นิดเดียวนะครับติดนิดเดียว มันคือมันมองไม่ค่อยแทบจะไม่เห็น นะครับ นี่ เดี๋ยวสักครู่ครับ ติดอยู่นิดนึงนะตรงนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับ ติดอยู่นิดนึงนะ โอเคด้านหน้าก็เพียงพอแล้วมั้งครับ เดี๋ยวผมจะให้ชม เส้นลายกระหนกที่มีรอยแกะนี่อย่างตรงนี้ผมมองว่าไม่ติดแน่นอนนะครับ ถึงติดถ้าเขาอยากจะทำให้มันคมชัดเขาก็ต้องแก้ไขในแม่พิมพ์ นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ นี่นะ เล็กๆเป็นขึ้นๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน จะอยู่บริเวณฝั่งนี้ เห็นไหมครับ มันติดแต่ว่ามันไม่คมนะครับนี่ เนาะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นเหมือนผมไหมนะครับ นี่นะ บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่ คือติดแต่ว่ามันไม่ชัดนะ เดี๋ยวสักครู่นะ สักครู่นะครับ บริเวณไหนเอ่ย บริเวณนี้ นี่นะครับ ตรงนี้นะ คือติดแต่มันไม่ชัดครับ ติดแต่ว่าไม่ชัด ตัวหนังสือก็คมนะ ใช้ได้เลยนะ ตัวหนังสือ ขอบเหรียญไอ้ตรงห่วงเนาะ ไม่ใช่ขอบเหรียญ ขออภัยครับ ตรงรอบห่วง ลายเส้น คือเกือบจะโอเคเลยนะ ขนาด วัสดุไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูมาชมด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นยันสวัสดิกะ ให้ชมเหรียญก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราส่องตรงยันกันนะครับ เห็นไหมครับ ติดนะ แต่ว่ามันไม่ชัด เท่าไหร่นะบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะ นี่คือซิลิโคนที่ผมถอดออกมา ถ้าไปดูเหรียญ นี่เห็นไหมครับ มันไม่ค่อยติด นะครับ บริเวณนี้ด้วยนะ ข้างบนนี้ก็ไม่ค่อยติดเห็นไหมครับนี่ ตรงยันอุณาโลมนี้นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือล่ะ ตัวหนังสือก็ใช้ได้นะ ตัวหนังสือใช้ได้นะครับ เป็นร่องดีสวย แต่ว่าบางจุดอาจจะยังไม่ค่อยได้ เช่นความคมชัดรอยต่อของตัวหนังสือ นะครับ นี่เหรียญแท้จะเป็นแบบนี้ ในการแกะเนาะ ในการแกะเขาจะมีการต่อ ตัวหนังสือ เลขนะครับ เชียงรายพระศรีสำริดนะครับ โอเคนะครับ มองว่าโอเคเลยนะ ถ้า การอันนี้เขาเรียกว่าเขาแกะได้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ แต่พอเรามาดูบน ที่นี่ อาจจะกลับด้านนะทุกคนนะ อาจจะกลับด้านนะครับ แต่ผมให้ดูความคมชัดเนาะ นี่ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะหาปูนปลาสเตอร์มาลองมาหล่อดู ลองมากรอกนะครับมาใส่แล้วก็รอให้แห้งแล้วก็ มาทำเป็น องค์อื่นต่อไปอาจจะเป็นรูปหล่อนะเดี๋ยวต้องรอดู คอยติดตามกันไว้นะครับ ก็ด้านหลังนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับ โอเคครับผม เนาะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ ก็ได้รู้กันไปบ้างแล้วนะครับ สำหรับการ ทำ พระนะครับการทำพระ เก๊ของ คนที่ ไม่หวังดีหรือว่าคนที่ หัวหมอหัวใสนะครับในทางที่ไม่ดีในทางที่ผิด เขาก็ทำกันประมาณนี้นะครับอันนี้อาจจะเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของ การทำพระเก๊นะคือมันอาจจะมีอะไรที่มันเยอะกว่านี้ ที่เรา ไม่รู้แล้วก็ไม่ถูกเปิดเผยออกมานะครับ อันนั้นมันก็เป็นวิธีการแล้วก็วิวัฒนาการของเขานะครับที่เขาจะ ทำไปเรื่อยๆเนาะที่เขาจะพัฒนา แล้วก็ เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือถ้าสมมุติว่า เป็นแม่พิมพ์ที่โอเคแล้วทั้งสองนะครับคือ พิมพ์เขาจะประกบแบบนี้ตัวผู้กับตัวเมียนะครับแต่ว่าต้องเป็น พิมพ์นูนนะครับ คือเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เขาจะมาปรับแต่งแล้วก็ไปแก่ในบล็อกเป็นแม่พิมพ์ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างตัวหนึ่งอยู่ด้านบนแล้วก็เป็นเครื่องปั๊มนะครับด้วยน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะสูงนะ แล้วก็เป็นเหรียญออกมานะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยว ยังไงคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราลองติดตามกันไว้นะครับทุกคนนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะลองติดตามกันไว้แล้วก็เดี๋ยว มีอะไรที่ผมรู้ผมก็จะมาทำคลิปให้ชมนะครับ เป็นวัคซีนนะครับอย่างวันนี้ แน่ๆละเราได้ความรู้คือ พระเหรียญ ที่มีความนิยมเนี่ยหรือว่าไม่ว่าจะองค์ไหนครับ ถ้ามันมีความตื้นเบอร์เหรียญบม นะครับเหรียญมันบวมนะ แล้วก็ ความคมชัดมันไม่ได้นะครับแล้วก็ โค้ดเองก็ยังมีความผิดเพี้ยนนะอันนี้คืออย่าเพิ่งไปเช่านะครับไม่ต้องไปเช่า นะครับก็ผ่านๆไปก่อนนะครับ นี่คือเป็นความรู้ที่ ในวันนี้เนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิธีคือได้รู้ได้เห็น ว่าการทำงานของเขาเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะมันก็เป็นแบบนี้นะครับของคนทำพระเก๊นะครับโอเคครับผมคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอกลับตัวนะครับ ขอกลับตัวลากันไปก่อน นะครับขอกลับตัวแล้วนะครับ <laughs> ผมกลับตัวแล้วนะผมจะไอ้นี่แล้วนะครับผมจะปิดคลิปแล้วนะ ครับขอกลับลาสวัสดีกันไปก่อนนะครับเมื่อกี้พูดผิดเนาะ ขอกลับลาสวัสดีกันไปก่อนครับผม เดี๋ยวไว้มีอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปใหม่ๆนะครับ คุยกันอีกเช่นเคยครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องกลับลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับทุกท่าน